แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 24 นะคะกันยายน 2565 ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ก็ชี้แนวทางนะคะไปปรับใช้เด้อพี่น้องจ๋าเนาะเข้ามาแล้วป้าหมอก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะแล้วก็ต้องขออภัยนะคะแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะในบางครั้งนั้นเนี่ยการดูคลิปอัดคลิปในเสียงก็ไม่ค่อยโอเคนะคะแสงสีเสียงนะคะบางครั้งก็พูดผิดพูดถูก พี่น้องก็ต้องให้อภัยค่ะ <laughs> บังคับว่าจะต้องให้อภัยนะคะ <laughs> หญิงวัยชรา50อัพว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเอาเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมทุกครั้งเลยค่ะพี่น้องจ๋านะเป็นแบบนั้นกันเลยค่ะแล้วก็นะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องขานะตามคำเรียกร้องนะโปรโมชั่นนะคะสำหรับก่อนวันหวยออกนะคะโปรโมชั่น199นะคะเฉพาะเลขนำโชคและเฉพาะดวงโชคลาภการเงินเท่านั้นค่ะพี่น้องคะนะสั่งจองกันมาได้หมดเขตวันที่30นี้เท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋านะ199คุ้มนะคะจากที่ผ่านมานั้นรู้สึกว่านะคะ หลุดค่าครู <laughs> นะคะได้กินขนมเพราะว่าเป็นดวงส่วนตัวนะคะถ้าเกิดว่านะมีความชัดเจนเขาเรียกว่ามีความชัดเจนแม่นยำพอสมควรนะคะพี่น้องคะใครสนใจก็ ID Line นะคะทักได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะแต่ว่าตอบทุกคนอาจจะตอบไม่เร็วด่วนเพราะว่านะคะป้าหมอตอบคนเดียวนะคะพี่น้องจ๋านะเอาเป็นแบบนั้นกันเอาละไม่เสียเวลานะคะในวันพรุ่งนี้เรามาดูกันนะพี่น้องนะคะในแต่ละวันเกิดจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษมาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันนะคะสำหรับดูว่าจะลันล้าไปไหนนะคะหลังจากที่ทำงานหนักๆลุยๆในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าจะต้องออกเดินทางนะพักผ่อนด้วยในตัวอาจจะไปทำงานนอกพื้นที่แต่เน้นพักผ่อนพักร่างนันละนี่นะคะเป็นหนุ่มเจ้าสำราญเนี่ยนะคะคนเราเป็นแบบนี้บ้างจะดีนะคะใช่ไหมคะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะเราจะได้พักผ่อนผ่อนร่างนะบางท่านก็นะคะค่อนข้างที่จะเครียดตึงเครียดนอนไม่หลับ กลุ้มนะสำหรับ9ดาบเนี่ยนะคะและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสุขภาพไม่ค่อยโอเคพี่น้องวันอาทิตย์ขานะใครที่เป็นแบบนี้อยู่นะคะ ให้ปล่อยวางนะคะประเดี๋ยวพี่น้องจะมีเงินเข้ามือนะมีโชคลาภหนักๆนะ1เหรียญโตๆนะคะในวันพรุ่งนี้ใครที่เครียดเรื่องเงินอยู่นอนไม่หลับคืนนี้นอนไม่หลับนะคะเพราะว่ามี1เหรียญรอพี่น้องอยู่ค่ะในวันพรุ่งนี้และเราก็จะต้องรับนะคะรับว่าสาธุนะคะเพราะว่า1เหรียญนั้นเนี่ยเป็นไพ่โชคลาภลาภลอยนะคะหรือเงินเข้ามือหรืออะไรที่สิ้นหวังไปแล้วดูว่าจะแก้ปัญหาไม่ได้เครียดอยู่ก็จะแก้ปัญหาได้ละค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์นะลดในเรื่องความวิตกกังวลลงนะคะแล้วก็นอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเอาเป็นแบบนั้นกันนะคะไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่เราเครียดนะคะพี่น้องค่ะเนาะเอาเป็นแบบนั้น และก็เลขนำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้เขาบอกว่าเป็นตัวเลขนะคะเกี่ยวข้องกับตัวเราเป็นหลักค่ะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเป็นหลักนะเลขอายุหรืออะไรประมาณนี้นะคะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมี10นะคะและก็95ค่ะ10นะคะและก็95ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ ขอให้เฮงๆค่ะโอเคสวยงามมากนะคะ
จันทร์บ้างค่ะมาดูพี่น้อง
สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะเห็นไหมเซ็งเป็ดเลยในวันพรุ่งนี้เหนื่อยรับภาระรับผิดชอบนะคะเซ็งนะคะเหนื่อยหนักนะคะเห็นไหมคะทำงานเหนื่อยหนักๆแต่ว่าเวลาได้เงินว้ายไม่อยากจะรับเลยนี่ <laughs> ทำนายประเด็นนี้นะแล้วก็เบื่อบริวารนะคะคนรักคนใกล้ชิดจริงๆอย่าไปเบื่อเขานะคะมีแต่คนรักมีแต่คนมอบถ้วยให้นะคะ อย่างนั้น แต่พี่น้องวันจันทร์หลายท่านก็ไม่อยากที่จะขอความช่วยเหลือใครนะคะมีแต่ว่ากอดอกเอาไว้นี่นะคะอันนี้อยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะพี่น้องวันจันทร์ขาเนาะนี่ยังไงแล้วก็ยังมีคนรักมีบริวารนะคะซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือพี่น้องวันจันทร์ล่ะค่ะในวันพรุ่งนี้ใครที่ตึงเครียดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่างานเงินเหรอนะคะก็จะมีบุคคลนี้ค่ะเข้ามาช่วยเหลือค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ค่ะนะใครที่ตึงเครียดอยู่นะคะขึ้นไพ่เดอะสตาร์ใครที่ตึงเครียดโชคนะโทษดวงชะตาราศีไหวชีวิตของจันทร์เจ้าขา <laughs> ทำไมมันถึงดวงจูจูจูขนาดนี้คนวันจันทร์ดวงจูขนาดนี้อ่ะใครที่คิดแบบนี้นะป้าหมอก็เคยคิดเนาะนะคะฉะนั้นแล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะพบทางออกนะคะแสงอ่อนๆของพระจันทร์นะคะอยู่นะคะเห็นอยู่รำไรเพราะฉะนั้นเราจะใจร้อนไม่ได้นะคะในทุกเรื่องนะแน่นอนนะคะนะมันจะต้องรอคอยนะคะและก็ชีวิตของเราก็จะต้องมีความหวังนะคะพี่น้องวันจันทร์อันนี้เราให้กำลังใจกันค่ะนะแต่ไพ่ก็บอกออกมาแบบนี้นะคะออกมาแบบนี้ว่าสิ่งที่คุณได้มุ่งมั่นตั้งใจทำไว้ก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จแน่รับรองว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋าเนาะ ด้วยไพ่เดอะสตาร์นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่ guideline ที่1มีคนนะคะส่งมาให้นะคะมีคนให้นะคะสูตรใครสูตรป้าแดงหรือเปล่านี่อย่างนี้ได้ด้วยนะแล้วก็เป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องวันจันทร์เองค่ะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข74นะคะแล้วก็5 1 7 4 5 1ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ
บ้างค่ะมาดูพี่น้องวัน
สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารจบเริ่มต้นใหม่นะคะจบเริ่มต้นใหม่นะคะนี่อย่างนี้นะเดอะเดทนะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีในวันพรุ่งนี้ได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินนะคะได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของกิจการนะคะที่ลงทุนนะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาร่ำรวยร่ำรวยคือพี่น้องวันอังคารนะคะในวันพรุ่งนี้เห็นไหมคะ ด้วยความที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะสัมมาอาชีพมุ่งมั่นตั้งใจนะคะแล้วก็มีก็รู้จักแบ่งปันพี่น้องวันอังคารนะคะก็จะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องค่ะในวันพรุ่งนี้ก็จะได้คำตอบนะเป็นไปในทางที่ดีนั่นเองแต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะก็คือสุขภาพนะคะพี่น้องค่ะนะสุขภาพไม่ค่อยโอเคถ้าสมมติว่าจะทำบุญให้ทานนั้นก็บอกว่าเน้น พี่น้องวันอังคารทำบุญนะคะ ถวายผ้าห่อศพถวายโลงศพนี่อย่างนี้ได้นะคะถวายยานะทำสังฆทานยาเนี่ยมันจะเหมาะกันนะคะมันจะได้แบบว่าเราไม่สบายอยู่นั้นเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะคือพี่น้องวันอังคารนะแล้วก็เรื่องเงินเนี่ยนะคะยังคงมีเครดิตในเรื่องของการเงินอยู่นะคะยังมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินถึงแม้ว่าจะเป็นหนี้ก็ตามนะเราสามารถที่จะเคลียร์ได้ เราสามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้ปราณีประนอมได้นะคะพี่น้องวันอังคารใครที่มีลูกหนี้ก็จะ นำเงินมาคืนเราบ้างแล้วล่ะค่ะเนาะพี่น้องวันอังคารที่ฟังอยู่นั้นเนี่ยอย่าเพิ่งด่าลูกหนี้นะคะเนาะนะประเดี๋ยวเขาก็จะคืนเราแล้วล่ะค่ะนะคะว่าอย่างนั้นเลขนำโชคมาจากไหนนะบอกว่าเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับถ้าเราไปโรงพยาบาลก่อนหน้านี้นะไป เฝ้านะคะผู้ป่วยหรือเฝ้าญาติหรืออย่างไรนะคะเลขตรงนั้นที่จะเกี่ยวข้องแล้วก็เลขที่นะคะจากการทำบุญให้ทานของพี่น้องวันอังคารก่อนหน้านี้นะถ้ามีนะคะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข13นะคะและก็06 1306ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันว่าไง
วัน มาดู
นะคะ พุธกลางวันนั้น คิดมองหาวิธีการหาเงินนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเงินดีขึ้น ในวันพรุ่งนี้ก็รอคำตอบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเหรอนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะนี่อย่างนี้นะขึ้นแบบนี้เป็นการที่ลังเลเป็นการที่รอคอยเป็นการที่หวงแหนเป็นการที่ระแวดระวังนะว่าอย่างนั้นนะคะนี่ถ้าเป็นแบบนี้นะเนี่ยถ้าทำนายแบบนี้ก็คือหมายความว่าระแวดระวังนะคะมีหนี้ก็ระแวดระวังว่าหาเงินจากตรงไหนใช้หนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะถ้ารอมีโอกาสนะก่อนหน้านี้อาจจะผันหลังกัน เรารอว่าเขาจะกลับมาหาเราไหมคืนดีกับเราหรือเปล่านะคะก็จะเกิดรักหวนแล้วค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะสำหรับ5ถ้วยนะคะ แล้วก็เรื่องการเงินรู้จักจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนได้แล้วนะคะขี้เหนียวขึ้นเอาว่าอย่างนั้นนะคะจ้าพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะตั้งดีเกือบทุกเรื่องนั่นแหละจ้าพี่น้องนะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขที่มีคนส่งข่าวมานะคะ เป็นตัวเลขที่บริวารมอบให้นั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมี39นะคะแล้วก็54ค่ะ39แล้วก็54ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะว่ายังไง
สำหรับพุธ
นะคะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ละค่ะอัศวินดาบเด็กถือดาบนะคะเอาละทะเลาะกันใหญ่เลยอารมณ์เหมือนไฟแล้วก็ลมคู่กันไปด้วยนะคะพี่น้องจ๋าไม่ได้นะคะในวันพรุ่งนี้อย่าอารมณ์ร้อนเหมือนเด็กๆนะคะนี่อย่างนี้เลยอารมณ์นะแล้วก็ตัดสินใจอะไรจะต้องมีเหตุและผลนะคะในวันพรุ่งนี้นี่เห็นไหมคะนิ่งๆกอดอกนะอย่าอารมณ์ร้อนนะนี่ไพ่ก็บอกอันนี้เป็นเพียงความรู้สึกนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ยังไงแล้วพี่น้องก็เจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอคู่แท้เจอคนรักแน่เจอคนที่ลงตัวเจอคนที่ใช่ว่าอย่างนั้นถ้าไม่ใช่กรณีแบบนี้นะคะเราก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการขายของนะคะเนี่ยนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยอารมณ์อย่าร้อนนะคะในวันพรุ่งนี้นะอารมณ์อย่าฉุนเฉียวว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ตัดสินใจอะไรด้วยเหตุผลและก็ข้อมูลให้ชัดเจนนะคะพี่น้องจ๋านะเอาเป็นแบบนั้นเลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขนะ เกี่ยวข้องกับภาณะของเรานะคะเกี่ยวข้องกับภาณะของเราเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข 51 นะคะแล้วก็ 92 51 92 ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะ
วันพฤหัสบดี
มาบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะเนี่ยนะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะเรื่องของ นะ มีปากมีเสียงกับบริวารนะคะจะเป็นบริวารในครอบครัวเราเหรอเพื่อนบ้านข้างเคียงหรือบริวารในที่ทำงาน ได้ด้วยนะคะและอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งาน ก็ได้เหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันพฤหัสบดีระมัดระวังนะคะพี่น้องค่ะ2เรื่องค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะและก็อีก2ใบก็คือดีเด่นในเรื่องของงานและก็เงินดีเด่นในเรื่องของลูกค้าแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเอาไว้เอาอยู่เอารอดแล้วก็เก่งแก้ปัญหาเก่งนะคะนี่นะคะแล้วก็อดทนนะคะถ้ามินเมว่าจะเป็นแบบนี้นี่เราก็ต้องนึกถึงไพ่นะคะสติงเอาไว้เนาะนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะทุกอย่างเอาอยู่หมัดหมดเลยนะคะร้ายแรงปัญหาหนักๆพี่น้องวันพฤหัสบดีก็สามารถควบคุมมันได้แก้ไขมันได้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับ เลขประจำตัวของเรานะเกี่ยวข้องกับตัวเราเป็นหลักค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมี16นะคะและก็28 16 28ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ
ศุกร์บ้างค่ะมาดูพี่
นะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะเดินทางมีไพ่เดินทางนี่ไพ่เดินทาง มีความรู้สึกว่าพี่น้องวันศุกร์หลายท่านเนาะนะไม่อยู่กับที่เลยไม่ได้อยู่กับบ้านกับช่องไม่ได้อยู่กับในไซต์งานนะคะออกเดินทางไปโน่นไปนี่ไปนั่นนะคะหมุนนะเป็นกงล้อเนี่ยนะคะ ฉะนั้นแล้วเดินทางได้ค่ะเดินทางแล้วโชคดีเดินทางแล้วมีเงินเดินทางแล้วมีลูกค้าเดินทางแล้วก็มีโชคลาภเอ้าว่าอย่างนั้นนะคะนะพี่น้องวันศุกร์นะคะเดินทางไปเลยค่ะแล้วก็อีก2ใบก็คือระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะถ้าขึ้นคู่แบบนี้คือโรคเก่าจะกำเริบปวดหัวปวดไมเกรนถ้าเป็นนะคะเดินทางจริงๆด้วยค่ะเนาะแล้วก็เหนื่อยหนักกับการเดินทางนะคะไม่เป็นไรค่ะพี่น้องคะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะดูแลตัวเองด้วยนะและทุกอย่างหมุนนะคะพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องนะคะนี่โดยเฉพาะใครที่ติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะต่อไปนี้ก็คือพลิกไม่ได้เจ๊งนะพลิกหมายถึงว่ามีเงินเข้ามือนะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ ว่าอย่างนั้นค่ะเอาละเลขนำโชคมาจากไหนก็บอกว่าเป็นตัวเลขเก่าที่พี่น้องวันศุกร์นะคะเคยได้รับโชคลาภค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข8นะคะ1 0แล้วก็2ค่ะ8102ค่ะพี่น้องค่ะขอให้
มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้าง
เฮงๆค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันเสาร์ เลเวอร์ขึ้นนะคะอยู่ในว่วงของความรักแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าไปทำบุญให้ทาน ปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะคะนี่นะคะไปอบรมก็ได้นะคะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะอย่างนี้นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า เข้าใจชีวิตปล่อยวางเดินทางสายกลางนะคะ มากนะเดินทางสายกลางได้แล้วนะคะเข้าใจชีวิตนะคะพี่น้องวันเสาร์และก็แต่ยังไงแล้วเนี่ยเดินทางสายกลางเข้าใจชีวิตแต่ยังไม่เข้าใจเรื่องเงิน นะเงินก็คือหมายความว่าเงินยัง <laughs> มีความรู้สึกว่าเงินยังฝืดอยู่ยังไม่ได้ดังใจนะคะยังไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจนะคะไม่ได้ดังใจนั่นเองแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของบริวารหุ้นส่วนนะคะใครที่หุ้นส่วนใครที่ทำงานร่วมกับเพื่อนฝูงบริวารเนี่ยดูว่าเขาจะไม่จริงใจกับเราสักเท่าไหร่นะคะโดยที่แอบๆนะคะแทงข้างหลังนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสี แทงข้างหลังแล้วก็แอบขโมยเงินเราประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะนะที่พูดนี่อ่านตามให้นะไม่ให้พี่น้องวันเสาร์ระแวงเพื่อนร่วมงานนะเดี๋ยวโดนนะ <laughs> แต่เราต้องรู้จักนะคะป้องกันนะรู้จักป้องกันและรู้จักสังเกตนะคะพี่น้องจ๋านะนี่อย่างนี้เลยโอเคนะพี่น้องวันเสาร์นี่บริวารคนรักนะคะไม่โอเคค่ะเราในวันพรุ่งนี้แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องเงินใครที่ขอความช่วยเหลือ นะคะเรื่องของการเงินเอาไว้ในวันพรุ่งนี้บริวารรับปากนะคะอย่างดิบดีแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้ช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือไม่ได้นะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์ก็จะได้วางแผนค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ โอเคนะคะค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะการทำบุญให้ทานก่อนหน้านี้ไกด์ไลน์ที่1แล้วก็มาจากคนรักคู่รักของเรานั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข69แล้วก็53 69 53ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะเอาละป้าหมออวยพรนะคะให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็มีโชคลาภลอยเข้ามือนะคะเหรียญโตๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ